สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับหมาเดียอีกแล้วนะครับวันนี้พวกผมผมจะมาเล่น ปืนที่ผมเพิ่งซื้อมาเลยครับนี่ก็อยู่กับเซม Zumbi Blocks ใน part ที่สี่แล้ว Free Feeling ครับ อืมมันที่ผมบอกว่ามันแรงครับลองดูครับ ก่อนเลยครับ ครับดูครับดูปืนนี้ครับ มันเปลี่ยนกันมากมายเลยนะครับ สามนัดครับ มันมันจะเทียบกันไม่ค่อยได้ครับปืนนี้ครับ
คู่คู่ เอ้ยแต่เนี่ย
โอ้ปืนนี้ร้อยห้าสิบนัดนะครับอืม สามนัดครับ ก็สุนก็มากครับมันเป็นร้อยนัดเลยนะครับ
อุ้ย ไม่ว่าพี่ไม่มีวันตายใช่ไหม
มาเดียพูดอีกแล้วครับมาเดียมาเดีย นี่อืม ลูกกระสุนเป็นส่วนมากนะครับเกมนี้มันต้องเน้นลูกกระสุน นะครับ เออ เลือดผมไม่พุ่งครับ ผมเจอซอมบี้ถือปืน เอ เค อัพ ผมเจอซอมบี้ถือปืนปืนพกออนปืนพกที่ผมมีตอนนู้นครับ ยิงเลือดทู่เลยใช่ใช่ปะครับมาเดีย
ใจเหรอ
ไม่ปะ ครับด่านสองนะครับ เกมนี้มันนับเป็นด่านนาทีครับเพื่อรอไปร้อยนาทีจึงกับร้อยด่าน อันนี้ในมีใต้เกมนี้จะมีบอสเป็น creeper นะครับ เชื่อผมจะสุดยอดเลยครับบอสเป็น creeper ครับ
เราไปสร้างตรงนี้นี่หว่า
เราไม่กลัวหรอกครับผมมีปืนนี้ครับ
เอ้ยเรื่องของอะไร
<laughs> ตอนนี้ผมกำลังจะสะสมซื้อ ซื้อ
ปืนอะไร ปืนสูบยิงอะ
ซื้อ ซื้อ Barrett ครับ
ว่าแล้วว่าแล้วคือปืนอะไรอ่ะคือซื้อ
นี่ผมต้องซื้อ Barrett เอ็ม สองร้อยครับ มากครับไม่มีครับมันมีแต่ snipe กับ อาร์ พี จี ครับ อาร์ พี จี บอกตั้งหนึ่งหมื่นครับ เรา snipe เสร็จเดี๋ยวผมจะไปซื้อ อาร์ พี จี ครับ หมื่นครับ ไอ้สัตว์ นี่ครับที่ผมว่าผมจะโทรให้ดูครับฮัลโหลคุณตำรวจอยู่จะพี่อยู่
พี่ช้างมาก็มีไปทางนั้น
เฮ้ย
ว่าแบบนี้
ครับฉีดยาครับ ไม่มาห้านาทีครับเดี๋ยวจบตอนนี้แล้วผมจะไปแล้วครับ เชื่อผมครับยิ่งมีปืนมากยิ่งได้หาตังค์ได้มากครับ นี่ ถ้าผมไปทันผมจะได้ความชนะ ผมจะได้ความชนะ
มือละกันนะพี่เอ้ย
ขอแค่ยอมเป็น ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อีกทีอีกทีก็เออ หืม ยิ้มเลย พรุ่งนี้แต่ ตั้งใจไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอลาไปก่อนอยากขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
ไล่ไปครับ
ขอให้โชคดีมากๆครับในวันปีใหม่นี้นะครับ น้องมาดิ
ยังไม่แม่ที่
ต้องผีหมดเลย